แจ้งแล้ว
นรินทัง
เอ่อถ่ายรอบๆรอบๆรอบๆไปเลยครับ
ปริตวานุภาโว
นะ
สัทธารค
บ่ภาคบ่
นะครับ
ตุ
บ่ภาคบ่
ต
เอาภาคขณะนี้หลวงพี่ต๋อง
ิ
อยู่ในงาน
ปริตวานเมตังสเมตาภทันตา
หล่อสร้างสมเด็จพระเจ้าทันใจ ที่วัดบรมิทาวาส
อวิจิตจิตาปริตังปะนัน
หรือว่าตลิ่งต่ำนะตำบลทุ่งยั้งอำเภอลับแลจังหวัดอุตรดิตถ์
ตุ
ก็มีฝน
สัทเทกาเมจรูเปคิริสิขร
ปรอยๆนะขณะนี้กำลังอยู่ในพิธีบวงสรวง
ตเตจันตริเค
นะ เริ่มประกอบพิธีกันแล้วนะ
วิมาเน
ญาติโยมท่านใดเห็นวิดีโอนี้แล้วก็อนุโมทนาสาธุเอาบุญกับหลวงพี่ต๋องด้วยเด้
ทีเป รัเทจะคาเม ตรุวนา
อ
สาธุ
คหะ
ตอนนี้ก็
สาธุ
เย
ภาพ
สาธุ
เคห
เหตุการณ์มีโอ้ชุ่มฉ่ำนะเย็นสบายนะโยมนะ
วตุหิเข ต
บรรยากาศรอบๆบรรยากาศรอบๆเราดูบรรยากาศรอบๆบรรยากาศรอบๆ
ภุมมาจยันโต เท วาชะละครวิสเม
ช่วงนี้ก็ดูบรรยากาศรอบๆไปก่อนนะโยมนะ
ยัคคันธพนาคาร ติทันตาสันติเกยังมุนิวรวจนังสาทโวเมสุนัน ตุ ธัมมัสสวนการโรอะยัมปทันตาธัมมัสสวนการโรอะยัมปทันตา ธัมมัสสวนการโร อะยัมปทัน ตาณ บัดนี้คำว่าข้าพเจ้าในที่นี้อันเป็นสรรพนาม จะเป็นนามของ พระคุณพระเดชพระคุณพระครูภาวนาจิตสุนทรก็ดีท่านพระธิการรถท่านเจ้าอาวาส
ก็เห็นแล้วเนาะโยมเนาะบรรยากาศก็ชุ่มฉ่ำเย็นสบายนะโยมนะ
อีกทั้งคณะพระสงฆ์องค์เจ้าพ่อแม่ครูบาอาจารย์คณะศรัทธาสาธุชนทุกท่าน
จบเพียงแค่นี้ก่อนนะโยมนะสาธุ
ซึ่งอยู่ในปริมณฑลพิธี